แล้ว
กะเพราเล็ก แล้วค่ะ คุณยุพินให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณเพชรน่าทานจังเลย
ใช่เขา
ค่ะพี่นิด
ไม่ตอนนี้เขาทำใหม่แล้วอยู่กกอกก็ไม่กินแล้ว เพราะว่ามันทำใหม่ มันทำใหม่แล้ว แต่ตอนนี้แต่ถ้าไม่
นี่
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีคุณมณีคุณสมร
ไม่ได้ลง
มาแล้วมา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 นี่ FC มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณสมรนะคะคุณสมรทาง
ว่างไป แม่ไทยบ้านแม่ดาว่างปะ
สงสารนะคะ
ว่างอยู่ค่ะ
ว่างเอามาอะไรบอกมา
สวัสดีค่ะ คุณเอฟนะคะ
ตำพริกแห้ง
คุณเอฟนะคะ สวัสดีค่ะ
ละเอียดแล้วก็
ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ แม่เอ้ยข่อยอะไรอยู่เด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ นางฟ้า แม่อะไร
เดี๋ยวไปตำพริกแห้งก่อนเด้อค่ะ FC ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์เป็นกำลังใจให้เด้อ
ทำงานจ้า โอเคลูกไปเลยไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ
คลิปนี้ก็ ลุงสามมาทำกับข้าวให้แม่บุญถินกำลังซาวข้าวเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย คุณทองอะไรทอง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 
เอส
ทองอินโอ้ยยายก็ได้นะขอบคุณค่ะ คุณบัวบัวไข่ใช่ไหมบัวไข่อ่านว่าบัวไข่
บัวไข่
บัวไข่ <laughs> เห็นไหมยายเปลี่ยนชื่อ FC อีกแล้ว
แต่แม่เอกให้แต่ปกติไม่มีแม่เอก
อ๋อ
ไข่
บัวไข่เหรอ
แม่เอกถึงจะเป็นไข่
อ๋อ คุณน้ำพคุณน้ำพรคุณน้ำพันธ์ คุณน้ำพันธ์สวัสดีค่ะ ยายยังไม่เปลี่ยนชื่อให้ FC อีกแล้วเห็นไหม
คุณณัฐฐาพิมล แม่บุญถินกำลังสายข้าวอยู่นะคะ FC สวัสดีค่ะทำอะไรกินกัน FC
คุณอะไรนะนี่อ่านชื่อให้ นิตาสวัสดีนะคะ
จากนนทบุร
ขอบคุณภาษาอังกฤษทุกคนนะคะมา
ีอ๋อต้มไก่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อย สวัสดีค่ะคุณ
ลุงรักสวัสดีค่ะลุงรัก
ณัฐฐามนนะคะ คุณเอง
สวัสดีนะคะ
คุณเองสวัสดี
FC สวัสดีนะคะคุณจังน้อย สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณเคสวัสดีค่ะ คุณวีสวัสดีค่ะ พี่ลาวันเหรอ
เดินไปไหนหรอ เดี๋ยวหิวน้ำไปหาน้ำกินก่อน
คุณอุด สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ คุณพี่สมรบอกรวยรวยโอ้ย รวยรวยเหรอ ใช่ไหมเบื้อง อ่านว่าพี่สมรรวยรวย เขาบอกว่าอะไร พี่สมรรอเรือก็เท่ากับสมอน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 แบบสร้อยอ่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ถ้ารวยก็ดี
เนาะ
กระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ยายสมร สวัสดียายสมรจ้าขอบคุณนะคะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพอดีเห็นพี่น้อง YouTube นะคะ
พี่
อยู่ในนี้เนาะก็รู้สึกว่า
สมรลง ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจนะคะ เวลาตกค่ำมา
สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
มันเหมือนอยู่กกอกเจียวจ้าเจียวจ้านะคะอยู่
วันนี้ยายไม่ได้ออกมานะคะเพิ่งออกมา
เมื่อคืนนะคะเนาะตอนนั้นก็แยกย้ายกันไปนอนห้องใครห้องมัน
ตอนเย็นนี่เองมาไม่ทันป้า นะคะยายไม่คิดป้าอยู่ยายไม่ได้ลงนะคะ
เนาะ แต่ว่าอยู่นี่เราก็จะกลับบ้านนะคะ ต้องกลับบ้าน
ยายไม่คิดคุณป้าอยู่แต่ยายไม่ได้ลงพอดีค่ำเมื่อเช้านะคะ
นี่นะคะก็ นะคะให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็
ก็ไม่ทันคุณลุงคุณป้าอยู่
รอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับนะคะ นี่เราก็ให้กำลังใจกัน
ร่างกายมัน แก่แล้วเนาะเราก็
ใช่
มันก็พักผ่อนน้อย
ตัวเอง กลับบ้านตัวเองก็ขับรถตามรอมไปเด้อ
ลองไปแล้ว
เอารอไปแล้วเหรอ
ไปกับคุณยายนี่
อ๋อเหรอ
ไปด้วยกันยายนี่ไม่ได้จักรยานไป
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
เออไปกับยาย
อ่ะแล้วยายฮันนี่มานอนนี่ไหม
<coughs> ไม่แก
ไม่ได้มานอนใช่ไหม
จะตื่นไปแต่เช้า
อ๋อคุณไมเคิลสวัสดีนะ
แกจะไปทำธุระ
มีแต่แม่ดากับ
คะ
แม่ถินแม่
ก็สวัสดีค่ะ
ป้าไทยบ้านนี่นะ
สวัสดีทุก
from
นอนนี่
คนนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะขอบพระคุณค่ะ
อะไรคะ Nottingham เหรอคะเอ๊ะพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ยายเหนื่อยยายก็เลยไม่ได้ออกมาเมื่อเช้าเห็นเพื่อนสนุกสนานกินข้าวกันเมื่อเช้ายายก็เข้ามาดูทุกคนเลย
ก็ ช่วงอ่านไม่ค่อยออกนะภาษาอังกฤษนะคะเนาะก็
เข้าไปกดให้ทุก
สวัสดีนะคะ Good evening นะคะขอบคุณค่ะ
คนเมื่อเช้านะคะ เพราะว่ายายเหนื่อยนะคะ
นี่นะคะ คุณ ปีเคิลนะคะ
แก่แล้วนะคะ
How are you นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดียามเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะก็
ได้แล้วบอกแซลมอน
เดี๋ยวเรามาดูนะคะน้องมน
ขนาดนี้ได้แล้วบอก เอาแล้วบอก
ก็กำลัง
น้องมนต์กำลังลงมือนะคะ
Where are you from Yeah.
เอาน้ำมะขามใส่ด้วยมัน
อ๋อ
ยายชาแนลก็จะไลฟ์อยู่แต่
I am from บุรีรัมย์นะคะเนาะ
ไม่ได้ล่าม
มาจากบุรีรัมย์นะคะ
อันนี้สุรินทร์
I am from บุรีรัมย์นะคะ นี่นะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
คุณไมเคิลนะคะ
ขอบคุณโอ้ FC ก็ 11 ท่านเนาะ
คำไว กำไร
คุณไมเคิลนี่นะคะไมเคิลผู้หญิงผู้ชาย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
คำอะไรเนี่ย
ก็น่าจะเป็นมิสเตอร์วัฒน
คำไวเหรอ นี่คำไวเหรอ
คุณเจียง
นี่คำอะไร
กำไร
กำไร
จ้า
คุณเจียงสวัสดีค่ะคุณกำไรนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ FC คุณลุงคุณป้าทั้ง
ย่าเหี่ยวผิดเด้อขนาด
Nottingham เหรอคะ
นะก็ทำนะคะแม่ถินนึ่ง
อ่านทุกวันนะเนี่ย
เยอรมันเหรอคะ
ข้าวนะคะสับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่านทุกวันแต่ไม่ผิดได้นะ FC
ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณค่ะนี่นะคะ
ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะ
ป้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอกนะคะ FC ใครเก่งภาษาอังกฤษบอกหน่อย
ลุงไหนแล้วนะคะแม่ถินไม่ได้อ่าน
คุณวิรุธ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
โอ้ยแอดมินค่อยนี่
ลูกเพสวัสสบายดีค่ะแม่ค่ะแต่หน้าป้า
จะให้ช่วยเหลือเรื่องภาษาอังกฤษนี่หายเลยนะคะ คุณวนุชาสวัสดีนะคะ
นะพ่อ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณไผ่นะคะ
นี่นะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
In UK now is
บอกเบิงเลยว่าช่องใคร
โอ้ 1 ทุ่ม 19 นาทีเนาะ
<laughs> บอกค่ะ
PM นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ลุงรวยนี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แต่
โอ้ยิ้ม
ค่ะคุณเจน
หน้า
จังเลยนะคะลุงรวย
นะคะ
พ่อ
รวยรวย
ขอบคุณนะคะคุณกำไรด้วยแล้วช่องนี้ด้วย
หน้าป้านะพ่อสวัสดีค่ะคุณแม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนี่นะคะ
สวัสดีเช่นกันค่ะแม่ได้อะไรกินคะวันนี้
คุณครูยายไป
นะคะก็
แม่สับไก่
กินน้ำอยู่นะ
โอ้ยภาษาอังกฤษน่ะอ้าวใคร
ต้ม ต้มไก่บ้านนะคะ
คุณครูยายไป
ช่วยข่อยแน่
กินข้าวกับพ่อ
นี่นะคะคุณวัชรวานสวัสดี นะคะขอบคุณค่ะ
อ้าว
ยำมะขามเปียกใส่แล้วใช่ไหม
ไม่หรอก FC เขา
ลูกเพชรขอบคุณนะคะลูกเพชรชมพู
คอมเมนต์ภาษาอังกฤษมาไงตอนนี้ประเทศเขาก็
ลูกกินปลาปิ้ง
เฮ้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตีหนึ่งหรือ
พ่อ
คุณภาษา
เปล่าคะ
ขอบคุณค่ะคุณตัว
อังกฤษสวัสดี
ตีหนึ่ง
เอสนะคะ
ค่ะ
15 นาที
คุณ
ขอบคุณนะคะ
หรือเปล่าคะ PM
ขอบคุณคุณ
นะคะ ธัญนัทนะคะ
จำไม่ได้นะคะ เรื่องนาฬิกานะคะ
ภาษาอังกฤษกระโดดมานี่แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณน้อย ดีแล
ฮะ
คุณภาษาอังกฤษมานี่แล้ว
้วจะไม่ได้ปวดท้องนะคะสวัสดีครับ
ไหน
คุณสิงห์สยาม
นี่ไง
อ๋อ
คนเดียวกัน
อัน
ลูกว่าลูกเข้าช่องป้าเพราะเห็น
อ๋อคนละคน อันนี้คุณไมเคิล
ป้า
คุณบุญรวยนะคะคุณวัชรวรรณคุณเอ็มเอ็มสวัสดี
ตาลายค่ะพ่อ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวสมอน
และทักทายค่ะคุณวัชรวรรณนี่นะคะ
ธัญนัทเนาะ
คุณสวย
อ๋อ คุณไมเคิลนะคะ
สวยอะไร
หลับ เพิ่งตื่น
I am
สวยอะไรเนี่ย
รีบมา
53
สวยอะไร
หลับเพิ่งตื่นรีบมาเนาะลูก
สวย
อ๋อ
เพชรไปล้าง
อะไร
I am
จาน แปลค่ะพ่อค่ะลูกเพชรชมพูขอบคุณ
57
สวยอะไรบอกลายบอก
นะคะ
years old โอ้ยยายมอน
เลยเดี๋ยวแม่ถิน
สวยอะไร
อะไร
จะลงก่อนนะคะโอ้
สาวสกลค่ะ
โอ้ยสาวโอ้ยสาวสกลไปใส่มา
ค่ะเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เที่ยวพาเที่ยวนะคะสวัสดีครับคุณ
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ
ยายเหลียวไปแล้วเหลียวไปเห็น
สำรา ญ คุณสำรวยแก้ววิเศษนะคะคุณวัน
เจ้าไปใส่มาคือหายไปโดนแท้
คุณ
I am 57
หวานหวาน
นะ
หายไปนานเลยนะสาวสกลนี่
คุณ น้อยชมพูสวัสดีครับคุณหวาน
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
หวานสวัสดีเช่นกัน
โอ้ยภาษา
แม่กินหอดเด้อ
นะคะ
โอ้ย I am speak English นะ little little นะ
คือหายไปโดนแท้ โอ้หายไปหลายเดือนเลยนะสาวสกล
<laughs> ว้าว
แต่ตอนเห็นกัน ทุกวันตอนอยู่กกอกพอย้ายมานี่ไม่เห็นเลย
Thank you so much ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวัสดีคุณสำรวยนะคะขอบคุณเช่น
โอ้ยภาษาอังกฤษน่ะ
ขอบพระคุณนะคะทั้ง
กันนะคะ
ใครเก่งภาษาอังกฤษน่ะบอก
42 ท่านนะ
นี่ไง
ใครแน
คะ
นี่ไงคุณครูนี่คุณครู
่
นี่ค่ะมาดูผลไม้ไหว้นะคะ
เรียกคุณครูมาคุณครูมาแล้ว
FC อยากกินอะไรนะคะนี่ผลไม้ไหว้สอง
เจอภาษาอังกฤษก็มัน
ไปใส่มาสาวสกลแม่กินหอดเด้อ
นี่ค่ะผลไม้ไหว้ครุฑของพี่ละวันนะคะผลไม้น่ากินนะคะองุ่นนะคะนี่
คุณสำรวยสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
องุ่นสับปะรดนะคะเนาะ
เดี๋ยวกับยู
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
นี่ค่ะ
ไง
ทุกกำลังใจนะคะ
ภาษาอังกฤษอยู่ช่องนี้
พี่โยเฟื่อง
มานั่งลงจะได้เห็นหน้าเพราะว่าอัดคลิปด้วย
คัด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 ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
อ่ะ เชียร์พี่เจนเลยยายมอนคนดูเยอะแล้ว
ส้มเขียวหวานนะคะ
เหลือ20 คนแล้ว
กินได้เลยนะคะ FC
นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เดี๋ยวแม่ดาจะขอ
แล้วก็วันนี้ก็
นั่งลง
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเห็น
FC เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์นะคะเนาะ 1 ชั่วโมงแล้ว
น้องมานั่งข้างหน้า
รอนะคะ
นะคะ
ได้
คุณหนูนาก็นั่งไลฟ์อยู่นะคะ
นี่นะคุณครูมาแล้วนะคะ
คุณประภาสจากขอนแก่นขอบคุณค่ะ
มายายทำคลิปด้วยไง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ถ้าเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะถ้าไลฟ์สดทำเหมือนยายนะมันได้คลิปด้วย
ขอบคุณเช่นกันนะคะลูกเพชรชมพู
FC ยานิด
ถ้าอยากให้เห็นตัวได้เลย
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยเด
ช่วย 5 ล้านคน เราก็ไปลง้
อขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ลงนะคะ